สวัสดีครับ นี่เราก็ กำลังเดินทางไปที่ วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับรถตู้ ทีมงานนักดนตรีนะครับ ตอนนี้ ครบเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังออก ออกจากสำนักงานนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ถึง ยังไง จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวจังหวัด บิ๊กซีครับปตทหน้า บิ๊กซีชัยภูมินะครับ ตอนนี้กำลังแวะกินข้าวอยู่ครับนี่ก็เป็นอาจารย์น็อต อาจารย์น็อตที่ได้อย่างกินข้าวครับไอ้
ของมันไกลครับ
ใส่ข้าวตอนนี้อาหารว่างกันปะ <laughs> นี่เป็นพี่ตีครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับผม
เดี๋ยว แซ่บป่ะครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
<laughs> นี่ครับอาจารย์นี่ครับ อยู่ในเมซอนครับ อืม เดี๋ยวทานกินข้าวครับ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปตทผานกเขาแล้วนะครับ เราไปดูบรรยากาศ ทีมงาน รับประทานอาหารครับ นี่
สี่สิบกับสี่เอสหรือเปล่าสี่สิบสี่สอง
อันนี้พี่พี่โชคนะครับ
ประมาณสี่สิบกับสี่สิบสอง
อันอันนี้อันนี้น้องโชคครับ อันนี้ อาจารย์ต้นมือกีตาร์อันนี้ก็พี่โชคเหมือนกันนะครับ
พี่โชคไม่ได้มา
อาจารย์ตีครับ เราไปเบิ่งอาจารย์น็อตครับ อหย่างเนาะ
เบิ่ง รางวัลเลย
นอนไง ที่นี่ที่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็ถึงเวทีแล้วนะครับ
ไกลปะครับ ไอ้นั่น ไกลปะ
ไหนครับ
จากรู้
จากครับจำไม่ได้ว่าไหนครับ
<laughs> ไปครับป๋า ไปครับ ครับเวที นี่ครับโรฮิงญาแบนด์
ตอนนี้เราก็ฮอดนะครับอำเภอบางสะลุง
พี่ลีบ่
จังหวัดเลยนะครับ เราไปชมบนเวทีกันนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน
ปาดเวทีอะ
เวทีนะครับเวทีเขา
เวทีใหญ่
โอ้สุดยอดเลยครับ
<laughs> เอาเลยป่ะ
กลับบ้านมาแล้ว
นะครับ
คนเลย
เอาเลยป่ะ ไอ้นั่น เอาเลยป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขนของกันนะ อ่าครับตอนนี้ก็ตั้งกองเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ เต็มชุดครับเต็มชุด ผมหาหน่อย รีวิวครับมี เอ่อคน ถามมาครับ ตอนนี้ครับเหมือนเดิมครับโจอี้ ไฮแฮทไมเนอร์
เดือนที่สองใช่ไหม
ไมเนอร์อย่างไรอ่านบอก
เดือนที่สองใช่ไหม
นี่ครับ
สอง
ชุดแตกแตกหมดแล้วครับ
เอา
เมื่อก่อนซื้อไม้ย่านโควิดมาอีก
เอาตากไว้เหรอ
วิวครับ มีน้องถามครับ วิว แอล พี
กีตาร์ต้นเบอร์อะไร
ต้นสิบหกครับ
แปด กระเดื่องเหมือนเดิมครับ พังหมดเลย ไม้กลอง ไม้กลองนี่เป็นของ เอ่อ ของอาจารย์โมลีครับ ครับนี่นะครับไม้กลองน้ำหนักดีครับ ขนาด ห้า ดับเบิล เอ นะครับ ตั้งตั้งเสียงของ
ได้แล้วครับ
<laughs> ครับจุดเบอร์ เบิดวงมีคนนี้แหละครับลีลาที่สุดละ
ตั้งกองเองครับ
นี่ครับ อาจารย์กำลัง ยัดยัดไม้ครับยัดไม้
ครับผมฝากติดตามช่องทีซีด้วยนะครับ ติดตามอะไร Ko Drummer ใช่ไหม
ครับ อันนี้ยัดไว้ระหว่างไหนครับ
กลางๆครับผม
ตรงกลาง
ครับทำดีเลย์ไว้
อ๋อ นี่ครับ เผื่อท่านใดอยากรู้ไม้ที่เอาไว้ ลอกกองครับ หรือรุ่นนี้ครับ ไม้ไม้กระเดื่องใส่ของยังครับป่า
เก้าหนึ่งกับห้าสองครับ
ไอ้ยะ
ตัวเก้าหนึ่งกับตัวห้าสอง
อันนี้ของแท้หรือของอะไรครับ
นี่ของข้างในของแท้อันนอกของก๊อปครับ ด้านนั้นเปิดของจีนของจีน
ยัดใส่ยัดใส่
ครับได้ครับ ต่อข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าห้าก็ข้างหน้าหก
หน้าห้านะหก นี่ครับ มี พี่ช่อง YouTube กำลังคุยกันนะครับ กำลังเดินสาย ไมค์กองครับ เดินมาหลายคนครับสี่คนกองชุดเดียว นี่เป็น ชุดของพี่ตีครับ ครับมีแปลง ปัดฝุ่นพร้อม ครับสุดยอด ดูคีย์บอร์ดของอาจารย์ดีครับ นี่ โอ้สุดจับ นี่ครับรุ่น เอ็กซ์ พี เอส สามศูนย์ แล้วก็คอก อืม นี่ครับ คอกคอร์ส นะครับ ลูกพี่ใหญ่ครับลูกพี่ใหญ่ เสียชัด นี่ครับ นี่เป็นชุดของอาจารย์ดีคนเดียวเลยนะครับ มี sub mix ชุด ear monitor ครับ นี่ เขาอย่างวะ นี่เป็น ดี ไอ อันนี้ก็ปั่นไฟเรียบร้อยนะครับรอ sound check ครับที่นี่ นะครับชุด ตู้ ข้างหลังครับ มีกา เดี๋ยวพาไปดู อาจารย์น็อตตั้งของครับ นี่ครับรีวิวรีวิว ชุด เอ่อเคยอย่าง
ไปเล็ดไปเล็ด
ไวเลสครับไวเลสของอาจารย์น็อตนะครับ
ครับใกล้แล้วครับใกล้จะได้ขายกินแล้วครับ
ใกล้เสียหาจิบ นี่ครับ โอ้ชัวร์วันนี้
ช่วยเยอะ
ชัวร์
ของแท้ครับ
ของแท้ครับเนี่ย
ของแท้ครับ
จากบาทครับแม่
ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
ว้า นี่นี่ครับกล่อง ear ear monitor ทานสำรองไว้เต็มครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้เลยครับนี่เอาใส่ไว้ใส่ไว้ซื้อ บ่เอาได้จริง
เบิดแล้ว
นี่ครับ ชุดกลองของวงเปิดครับ นี่อาจารย์ต้นครับ
ครับผม สวัสดี สมาชิก เบสดำครับ <laughs> กู้ดำกู้ดำไทรถแห่นะครับ
นี่นะครับ
เอฟเฟกครับเอฟเฟก
เอฟเฟกรุ่นยังครับ
ไลซิกครับที
ไลไลซิก
เอช ดี ห้าร้อยนะครับ
ไอ้ยอ นี่ครับ
ซื้อมาหมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ครับผม
ขายแล้วครับ
ไม่ขาย
<laughs> นี่เป็น หัวหน้าช่อง YouTube นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ยุกับพี่เอ็มนะครับ
สวัสดีครับผม ไปตั้งกองครับไปตั้งกอง
ครับ
ตั้งกองครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้เล่นกี่ทุ่มครับ
ประมาณสี่ครับ โก้กับบลูครับ
ไม่ได้ดนตรียังไงไม่รู้เลยดิ
นี่ครับ รูปหล่อสมาร์ท น้องจากช่องอีสานเล็กคอร์ดครับ อาเป็นเสียอาร์มครับเสียอาร์ม นี่ครับ บรรยากาศบนเวทีครับ ครับ ตอนนี้ เราก็ check sound เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอน check sound ไป นี่ครับ พี่ชา
ครับครับ
เฮียชาไทรถแห่ครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
ช่องไหนครับ
ช่อง Ko Drummer ครับ
อ๋อครับ
นี่เราก็ กำลังจะไป ที่พักกันนะครับ นี่ครับไอ้หนุ่มรูปหล่อจากบุรีรัมย์ครับ
โก้ไปไหน
ที่พักทำไม พี่นะพี่พี่เชี่ยวครับตากล้อง
เองไปที่พักไหมนี่
บ่ไปครับ
เขาจะไปที่พักกันนะเองจะไปไหม
บ่ไป เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศเครื่องรถครับ ตอนไปที่พักกันดีกว่า
อยากได้เวทีแบบนี้เนาะ
ตอนนี้ก็
ต้องใหญ่มากเลย
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ เรากำลังจะไปไหนครับป๋า
ไปที่พักครับ ไม่มีมุก วันนี้ เมื่อคืนเขาเขาตีกันนะ
ตรงนี้เหรอครับ
ลงลิเก
สว่างครับ นี่นะครับ ต้นกล้ากระท่อมเสียงว่า
เงียบเงียบเลย
จ้าครับ มีคนมาเบิ่ง
ไอ้พวกไหนที่มันยาวๆยิ่งก็โอเค
ครับวันนี้เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับจาน็อต นี่ครับ
เย็นสบายครับที่พัก
เย็นครับ ของแท้ ไวไฟฟรี เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ